จะไปอันแกะสลักไม้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปคนละต้นเร็วกาย ดูเดี๋ยว
คือกันได้เมียแต่นะเอาคนละต้น
นี่นะคะ โอ้ยเดี๋ยวเราค่อยเอาเนื้อไม้ออกก่อนจะทำเป็นเนื้อมังกร จะทำเป็นลายงู
เพิ่นเอาถุงยังชีพมาให้
ใหญ่ ไปเอาคนละต้นเร็ว
มานี่เพิ่นเอาถุงยังชีพมาให้
มันจะฟันพี่นี่นะ
อัน
ออกไป
เฮ้ย
โควิดนะ
ไปเอาต้นนี้ครับผม
พระเจ้าอันห้ากิโล น้ำสี่ขวด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แชมพูขวดหนึ่งผงสองห่อมาม่าสี่ห่อ
เข้าตากูไอ้สัตว์
แบบนี้นะคะ
ปลากระป๋องสี่อัน ยาสีฟัน หลอดหนึ่งกับแปรงสีฟันสองหลอดกับแชมพูสระผมกับสบู่อิงอ่อนก้อนหนึ่ง กับอีหยังได้พุ่น
ทำให้มันเหลือแต่สีแดงๆเนี่ย เพราะเราจะทำเป็นรูปหัวใจแบบง่ายๆ เปลี่ยนแบบเป็นรูปหัวใจเลยนะคะเนี่ย
เพิ่นเอาให้ทางยายหมานถุงหนึ่ง ถุงถุงหนึ่งค่อยถุงหนึ่ง
เดี๋ยวเราขอไปแบบตั้งกล้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไปคนละต้นเร็วน้อง
ด่าทำไมลำบากเป็นบ้า
เร็วๆ กาย
อืมอ่ะ
คิดว่าตรงนี้ไม่เหมาะแล้วอ่ะ แต่ว่าตรงนี้ไม้ดีอ่ะงั้นจะเอาตรงไปต้นอื่น ต้นนี้พี่จะทำทั้งต้นให้มันเป็นรูปหัวใจเลย ต้นนี้ใหญ่กว่าของพี่
แล้วกายจะทำให้มันเป็นรู
โอ๊ย
เฮ้ยอีเหี้ยเข้าตา
ไปจะพูดไม่ดีพี่ถ่ายอยู่
ค่ะ อย่าไปอยู่ใต้ลมได้มันเข้าตาเด้อ
แม่ไอ้กายมันไม่ไปคนละต้นกับน้องอ่ะ
เอากายจะผ่าต้นนี้
กายก็ไปผ่าต้นอื่น
กายจะผ่าให้ขาวขาว
มาก็ไปต้นใหม่ลูกไปต้นพุ่น
ต้นนี้น้องทำให้มันเป็นสีชมพูแล้วก็ช่าง ถ้าโดนมีด
เออสีชมพูแล้วมันจะตายนะไปถากทำไมนั่นมันตายได้ไม่ได้กินเลย
ถ้า ถ้ามันอยากอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่มัน มันโดนมีดก็แล้วแต่มัน
เออพูดไปเป็นบ้า
อ้าว ก็มันไม่อยากออกไปเอง
มันโดนนี่มันก็
กูจะฝาดตรงนี้มันให้ขาว
เลือดมันก็ไหลแหละเนาะ
ฝาดให้มันขาวก็ไปฝาดคนละฝั่งกับพี่ก็ได้
ไม่เอาต้นนี้มันใหญ่เกิน เอาวันนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เมื่อกี้นี้ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
ให้มาตัดหญ้า